ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด8มาให้หน่อยนะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาให้ทีนะคะ ว่าคอมเมนต์ยังอยู่ไหมนี่ วันนี้เรามาอยู่กับปั๊มลมไร้สายเลยนะ ปั๊มลมไร้สายหรือว่าปั๊มลมไฟฟ้า ตัวนี้คือสามารถพกพาได้สะดวกมากๆเลย ใครที่แบบยางแบนยางรั่วบ่อยบางทีเราไปใช่ไหมเดินทาง ตัวนี้นะ สามารถพกติดรถไปได้เลย แล้วสามารถใช้ได้กับทั้งมอไซค์และรถยนต์ ใช้ได้กับมอไซค์และรถยนต์รถจักรยาน หรือบางทีเอาไปสูบลูกบอลอะไรเงี้ย เราสามารถใช้ได้หมดเลย ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะ เวลาเราไปตามสถานที่อย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่บางทียางรั่วยางแบน เราพกตัวนี้ไว้คือตอบโจทย์เลย คุ้มมากๆเลย ควรมีติดรถไว้ ปลอดภัยไว้ดีที่สุด เพราะว่าบางทีร้านซ่อมรถอะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่ใกล้เราตลอดเวลา แนะนำมีตัวนี้ติดบ้านไว้เลย บางทีเราแบบลมยางหมดลมยางรั่วเงี้ย รถจอดอยู่บ้านนี่ ตัวนี้ได้เลย เราสามารถเติมลมเองได้ง่ายๆ ผู้หญิงทำได้ผู้ชายก็ทำได้ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะ น้ำหนักเบา ตัวนี้นะคะกำลังไฟ 120 วัตต์เลย ความจุแบตจะได้ที่ 2,000 แอมป์นะ เราสามารถใช้กับรถมอเตอร์ไซค์สูบได้ง่ายแค่ 60 วิ จักรยาน 20 วิ ลูกบอลก็แค่ 20 วิเท่านั้นนี่ ตัวนี้ใช้งานง่ายด้วยนะ พกพาสะดวก น้ำหนักเบา ผู้หญิงใช้ได้ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปร้านซ่อมรถเลย ตัวนี้นะคะเราสามารถเลือกหน่วยวัดแรงดันได้ทั้ง PSI แล้วก็บาร์เลยนะ วิธีใช้ใครใช้ไม่เป็น ใครใช้ไม่เป็นสามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้ที่หลังร้านได้เลย สอบถามแอดมินมาได้เลยนะ เดี๋ยวส่งวิธีการใช้งานหรือว่าวิธีการใช้งานแล้วก็อะไรต่างๆนานาสามารถสอบถามมาได้เลย นี่ ตัวนี้นะคะดีตรงไหนบ้าง ตัวนี้นะเราสามารถตั้งแรงดันลมยางได้ ตั้งแรงดันลมยางได้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะ เวลาเราปรับใช่ไหม มันจะขึ้น ปัดมันจะขึ้นไฟให้ มันจะขึ้นไฟ LED ให้ตรงนี้ เพราะว่าบางทีเวลาเราไปสูบลมในที่มืดตรงนี้คือดีมากๆเลย จะมีไฟไว้ให้นะ เวลาเราใช้ใช่ไหมอะเผื่อใครถามวิธีการใช้งานมีคนคอมเมนต์มา ใช้งานยังไงคะนี่ ใช้งานแบบนี้เลย ใช้งานง่าย ตัวนี้จะเป็นตัว R ใช่ไหมคะ นี่แค่เรากดค้างไว้นะ กดค้างไว้แบบนี้เลย แบบนี้ กดค้างไว้แบบนี้นะ กดให้โดนปุ่มไม่งั้นมันจะไม่ขึ้น แล้วมันจะขึ้นแบบนี้มา เห็นไหม มันจะขึ้นแบบนี้ ให้เรากดอันนี้คือเหมือนแบบวัดแรงลมเรา แล้วถ้าขึ้นแบบนี้ถ้าเราจะเติมลมยาง ให้เรากดตัว R อีกรอบหนึ่งนะ ตัวนี้คือเครื่องพร้อมที่จะสูบแรงดันลมเข้าไปแล้ว เครื่องพร้อมที่จะสูบแรงดันลมเข้าไปแล้ว ใช้ง่ายแบบนี้เลย แล้วเราก็สามารถตั้งไว้ได้ว่า จะให้แรงดันเท่าไหร่ นี่ จะรับค่าเท่าไหร่ดี เราสามารถเลือกได้เลย แค่นี้แล้วเราก็กดปุ่มสีเหลืองตรงนี้เลยนะ นี่นำท่อไปเสียบกับ ยางรถยนต์ ยางมอเตอร์ไซค์ยางรถจักรยาน สูบลม สูบลูกบอลได้หมดเลย ตัวนี้คือสูบได้หมด เอาจุ๊กตัวเนี้ยไปใส่ปุ๊บ แล้วเราก็กดตัวสีเหลืองได้เลยนี่ นี่เครื่องจะทำงานแบบนี้เลย ไฟจะติดแบบนี้นะ ถ้าไฟไม่ติดหรือเครื่องมีปัญหาทักหาแอดมินได้เลย ทักหาแอดมินได้เลยตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายมาก แค่นี้จริงๆ ใช้งานง่ายแค่นี้จริงๆนะ ตัวนี้บอกเลยว่าเริ่มต้นมีทั้งเข็มชี้นะ มีทั้งแบบเข็มชี้ แนะนำแบบ USB ดีกว่าที่แอดมินแนะนำที่แอดมินโชว์อยู่เป็นตัวหมุนตัวนี้คือแบบ USB นะ แนะนำเลยตัวนี้ไร้สายเพราะว่าสามารถเสียบกับสายบ้านได้ นี่สามารถชาร์จกับไฟบ้านได้ สามารถชาร์จกับไฟบ้านได้เลยตัวนี้ บอกเลยว่าดีมากๆ ให้กดนะ เป็นตัว USB นะ เป็นตัว USB นะ ถ้าตรงนั้นจะเป็นตัวเข็มชี้ แล้วก็อันนั้นจะเป็นหน้าจอดิจิตอลแต่ว่าก็ต้องเสียบรถยนต์เหมือนกัน หลายคนถามว่า 3 ตัวนี้ต่างกันยังไงคะ ต่างกันยังไง นี่ตัวนี้นะจะสามารถ ตัวนี้จะสามารถเสียบกับไฟบ้านได้ แล้วก็หน้าจอเป็นดิจิตอลแบบนี้เลย ตัวนี้นะ ตัวนี้สามารถเสียบกับไฟบ้านได้ นี่ในกล่องเขาจะแถมตัวนี้มาให้ เราสามารถชาร์จแบตตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปเติมลมยางทีหลังได้เลย ส่วน 2 ตัวด้านหลังนะ อีกตัวหนึ่งคือจะต่างกันที่หน้าจอ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวเข็มชี้ เห็นไหม อีกตัวหนึ่งเป็นตัวดิจิตอล แต่ทั้ง 2 ตัวข้างบนน่ะ ก็คือจะต้องเสียบกับรถยนต์หมดเลย จะต้องเสียบกับรถยนต์หมดเลยถึงจะชาร์จแบตเข้านะ แนะนำตัว USB ตัวนี้ดีกว่าที่แม่ค้าแนะนำนะ นี่ จะเป็นตัวนี้เลย เราสามารถเสียบกับไฟบ้านได้เลยชาร์จไว้ แล้วคือพกแค่ตัวเนี้ยไปได้เลย แล้วก็ไปสูบลมยาง ง่ายแค่นี้เลยนะ บอกเลยว่าตัวนี้ถูกมากๆ ตัวนี้คือลดราคาอยู่ กดในตะกร้าได้เลย กดในตะกร้าได้เลย ตอนนี้พร้อมส่งใครไวใครได้เท่านั้น ใครไวใครได้เท่านั้นนะ ตัวนี้ยังไม่ถึงแบบแบงค์แดง4ใบเลย ยังไม่ถึงแบงค์แดง4ใบเลย คือแนะนำเลยนะตัวนี้ เป็นปั๊มลมไฟฟ้าปั๊มลมไร้สายที่ควรมี บอกเลยว่าบางทีเผลอแบบยางแบนยางรั่ว บางทีแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดแน่นอน แนะนำมีพกติดบ้านติดตัวไว้นะ พกติดบ้านติดรถไว้เลย สามารถเติมได้ทั้งมอไซค์และรถยนต์เป็นคำถามที่พบบ่อยมาก เติมมอเตอร์ไซค์ได้ไหมคะ เติมรถยนต์ได้ไหม บอกเลยว่าถ้าทั้ง 3 ตัวสามารถเติมกับมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ได้นะคะ แต่ว่าถ้ารถมอเตอร์ไซค์นะ ไอ้2ตัวด้านบนเนี้ย มอเตอร์ไซค์อ่ะ มันจะต้องมีตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีตัวซิก้าไว้นะ มันถึงจะชาร์จแล้วก็เติมลมด้วยกันได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวด้านล่างนี้ จะสามารถชาร์จได้เลยทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ ไม่ต้องต่อกับอะไรเลย สามารถเสียบจุกแล้วก็ปั๊มลมแบบนี้ได้เลย ตัวนี้จะเป็น USB นะคะ ที่แม่ค้าแนะนำจะเป็นตัว USB แบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆเลย เปิดปิดเครื่องใช้งานสบาย ผู้หญิงใช้งานง่ายแน่นอน ใครใช้งานไม่เป็นทักมาหลังไมค์ ใช้งานไม่เป็นทักมาหลังไมค์ได้เลยนะ ตัวนี้ตั้งค่าความดันได้หมดเลย เติมลมด้วยการชาร์จนะคะ ตรวจจับความดันลมยางได้นะ หน้าจอดิจิตอลแล้วก็เป็นแบบไร้สาย ตัวนี้คือดีมากๆเลย